ครับพี่ ทุกเม็ดเอ้ยซีเไม่แตก เอ้า กูได้ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับเซิร์ฟเวอร์ Teddy เป็นแนวลากหัวนะ ตอนนี้มันมีเอ่อโปรโมชั่นยังเป็นอันเดิมนะครับ แต่ว่า เอ่อมี เจ็ด เอ็ม ใหม่กับ สิบ เอ็ม ใหม่มานะ นี่เลื่อนขั้นได้ตามนี้เลย ก็สามารถเอา เจ็ด เอ็ม เนี่ยไปแลกเป็น เจ็ด เอ็ม ใหม่ได้ แล้วก็เอา เจ็ด เอ็ม ใหม่เนี่ยไปแลกเป็น สิบ เอ็ม ใหม่ได้นะครับ ประมาณนี้ของออนไลน์ก็ประมาณนี้นะ ของออนไลน์มี สาม ชั่วโมง หกชั่วโมงก็ว่ากันไป ครูบอกพวกฟรีๆอ่ะ ไอ้พวกมาฟรีก็ สู้ได้นะครับ ชิวๆ แต่ก็เติมก็ดี ส่วนกดตัว L เนี่ยเห็นปะนี่กดตัว L นะ สามารถเนี่ยนำเซต เจ็ด เอ็ม เก่าเนี่ยมาแลกแล้วก็เลื่อนขั้นไปเรื่อยนะครับ นี่นะ ประมาณนี้ โอ้โหเซตโคตรเท่อะชอบชอบมากเลย เขาเรียกเซตที่มาดาระปะ แล้วกดตัว P นะครับ กด P ก็เช็คชื่อตามปกตินะ ประมาณนี้ ส่วนตอนนี้เขาแจกชื่อสี อาร์ จี บี ไว้ทดลองนะครับ นี่ เห็นปะเท่ๆเลยโกโก้ ใครมาตอนเนี้ย ก็เอ่อเดี๋ยวเขาก็รีออกนะครับ แต่ว่า มาใช้โกโก้กันก่อนได้นะ ประมาณนี้นะครับ ไป
ของเจม
เออเมื่อกี้แบบ
เก้าแปดอ่ะ
แตกไปแล้วนะ เซ็งว่า
ของตี้ครับของตี้
ขอแก้อีกรอบแล้วกัน
รู้อ่ะ
ตีด้วยตีด้วยตีด้วยเลขเลข
ไฮโด
ก่อนนี้ผมวอร์มมานะครับ แล้วก็แตกไปนะ
มันคืออะไรวะ
พวกมันเยอะมาก สามตัว ซึ่งกูมีตัวเดียว
เก้าห้าสิบแปด
เอ้าปีกกูไหมอ่ะ
ตีเลยเอ้ยมีใครตีป่ะมีใครตีป่ะ
เก้าสิบเท่าไหร่ไม่รู้อ่ะ
มีใครตีป่ะมีใครตีป่ะตีด้วยตีด้วยเลขหนึ่งเลขหนึ่ง
ผมมีคนเดียวเองทุกคน ทำไงดีวะ ตั้งโล่ไหมเนี่ยเฮ้ย มันมีสามตัว ไอ้เหี้ยใครไหวอ่ะ
ไฮโดเยอะจัดอ่ะเป็นเริ่มมาแล้วกูไม่เล่นแต่กูมันกูเล่นแต่สิบโมงสิบโมง
นี่เรารวบแล้ว
พี่เลขหนึ่งหาพี่
ที่ทำไม่ดีไม่มี ที่รหัส
แล้วก็จะรวบกู
เอ้ยไม่ใช่เลขหนึ่งเพื่อนเลขเลขสิบเลขสิบเลขสิบเพื่อน
โอ้โหดูดิ ทุกคน ที่ผมตายอ่ะ ไม่ใช่หรอก
เลขสิบหาตีครับ
มันเยอะ
เบื่อว่ะ
นี่ก็มีราคานะ
ไอ้เหี้ยไคโดแม่งก็เกลื่อนจัดไอ้เหี้ย
ผมก็ไม่อยากแตก เดี๋ยวเป็นหนึ่งหนึ่งให้ดูนะ อันนี้อาจจะต้องแบบมาล่อ ล่อให้มันมาหนึ่งหนึ่งนะ
โอ้
เนี่ยมาเนี่ยมันก็จะรวบอย่างเดียวเลยพวกนี้เนี่ย
เลขสิบเลขสิบเลขสิบ
อืม นี่ไงเห็นปะ มันรวบรวบอีกแล้วมันรวบอีกแล้ว อ่ะกูก็เล่นกูสตีนอย่างเงี้ยมึงก็เล่นไปนะ มาดิ เห็นไหมอยู่คนเดียวมันจะแบบไม่ค่อยจะวัดกันนะครับ ต้องมีเพื่อนนะ
ก็แต่ไม่ปรับ
ก็เข้าใจเลยนะ สเต็ปมันต้อง war clan นะครับพวกเนี้ย
จะปรับแค่พวกเซตเจ็ดเอ็มเลย
เล่นคนเดียวไม่ค่อยจะไหวนะครับ
เซตใหม่จะปรับให้ถึงขึ้นแต่เซตให้โดนถึงเท่าเดิม น่าจะเพิ่ม
จิ้มดิฮัลโหลไอ้แซดเพื่อน
ขึ้นมามันขึ้นมา
แซดเอ็กตี้กูมาดิ
ขึ้นมา
ไอโดเยอะเยอะ
แซดเอ็กตี้กูมาดิ อ๋อนี่เหรอ
ฮึบ
กระตุกจังไว้เฮีย
ฮึบ
โคตรกระตุกเลยอ่ะเล่นไม่ได้
ทำไมถึงกระตุก
เอากูอยู่กับใครเนี่ย
เขาอยู่ไหนวะ เฮ้ย เอาอะไรไปไหววะทุกคน สู้ไปสู้มา
ไคโดแม่งเยอะจ้า
ใช่ครับ ไคโดเยอะจริง เออ เฮีย โดนรวบตึง โดนรวบตึง เฮ้ยจะโดนรวบหลัง เดี๋ยวนะ จะโผล่หน้าต่างมา ฮึบ
ตัวเดียว
หา
ยิงกูเพื่อ
หาที่เล่น เจ็ด เอ็ม นะ
เบอร์เบอร์
เห็นไหมเห็นไหม
เจห้าเอ็มหาแล้วกระเป๋าหัว
แล้วเพื่อนมันก็จะมานะครับ
รับตี้เด็
เราก็ได้แค่โจ๊ก
รับตี้เลย หาคนตี้ครับ
หัวห้าคนเลย
รับตี้ห้าคนเนี่ย ตี้กันห้าคนเหรอ
เห็นไหมมาอีกแล้วเพื่อนมาอีกแล้ว
เอาเพื่อนโดนไคโดไคโดดูนะ ไม่มีใครเล่น เจ็ด เอ็ม เลย
เพื่อนเล่นไคโด
เออถ้ากูเล่น เจ็ด เอ็ม มันก็เอากูก่อน ถ้ากูเล่นล่วงแน่
โอ้ยตายเหี้ยโบ
ที่ไหนวะ โอ้ย ไอ้เหี้ยแม่ง มากันแบบนี้
กดผิดเพื่อน
หลังไม่อยู่วะ ไหนมันจะรอเพื่อนมานะครับ แล้วก็รวบผม เดี๋ยวนะเพื่อนมันจะมา เอาอันนี้เพื่อนเรา
เฮ้ยมึงเตะออกที่ทำไมอ่ะเฮ้ย
หาคอนตี้ครับ
เออเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอา
อืม
บอกว่ากดผิด
<laughs> มึงก็เล่นกับกูอย่างเงี้ยทั้งวันอ่ะมาดิ
มาเพื่อน
แตกก็ดิสัตว์ <laughs>
ที่ ทำไมดี
มาดิ
เฮ้ยกูเก็บของนะเว้ยข้างบน
สามหนึ่งอ่ะ ไหนมึงจะเอากูติดตัวไง
อ้าวเอ๊ะใครเก็บของกูเนี่ย
กูไม่โดนหรอกครับ
เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ
นี่แหละแต่ว่าผมเออนี่นะ สิบเอ็ม ผมแตกมันอีกทีนึงนะนี่ไม่ได้หัวว่ะ
ต้องไปเล่นตัวขาย
ขาดหัว
ตีมาดี
เพื่อนมันอยู่ไหนวะ เนี่ยเจอละ เอ้ยเพื่อนบังกูไหมอ่ะ
เอ้าไอ้เหี้ย เจ็ด เอ็ม มันติดเก้าเป็ดเนี่ย กูเพิ่งรู้
รับเต้
ตีกูมาดิกูเลขสองไอ้สัส ตีมาตีมา
จำฉันไหม
ไอ้เบอร์หนึ่งอ่ะตีมาดิ
เปลี่ยนเซตดีกว่า
ไอ้เลขหนึ่งตีมาดิ้
โอ ยพวกเฮียนี่รวบอย่างเดียว มาดิ มาดิ มึงโผล่มา ไอ้จิมมี่ ความน้ำวิ่งก่อน ตึ๊ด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 ผมขอจังหวะนะครับ
เย้ไข่โดนชั้นล่าง
แบบจังหวะมาแล้วค่อยแบบ
ฮัลโหลชั้นสอง
เหี้ยใครโดนเลี้ยงจัดเลย
ใส่เพื่อน
กำลังขึ้นชั้นสอง
พ่อมึงเยอะขนาดนี้ มา กูรอสวน มันไม่ได้ตามเกมผมแล้วนะครับ
ใครดู
เห็นไหม อืม มีคนยิงหน้าโซน
ไอ้ดูเพื่อนช่วยหน่อยเพื่อน ซ้าย
เลขหกหาตีครับเลขหกหาตีครับ
อีกตัวสวยอ๋อเฮีย นึกว่าใครโดแตก
เลขหกหาตีครับ
เพื่อนไปไหนคนวะ
ฮัลโหล
นี่เพื่อนมันกูเจอละ แบบใช้สมาธินิดเออเยอะหน่อยนะครับ <laughs> อาจจะไม่ค่อยได้พูดนะ
แอนมันจะแจก
โดนสามหนึ่งอ่ะ มันยากนะครับ หลายๆอย่างมันก็ไม่ได้สามหนึ่งขนาดนั้นหรอก
ครับบอก
มันก็ยังมีแบบ กระจิตกระจ้อย เฮียไม่อยากพูดนี้หรอก มันก็ยังมีแบบคนตี้ด้วยนะครับ
ไคโดเยอะจัดไอ้เหี้ยแม่
เยอะจริง เยอะจริง
แต่กูบ่นแล้วไอ้เหี้ยใครโดนยิงกูไป
ว้าว
<laughs> ไอ้เหี้ยมันเยอะจริง
แล้วไอ้
สามตัว
เลโต
เล่นไคโดจัด
มาขึ้นมาเพื่อน เออ ไปเว้ย แต่เก็บเล่นเพื่อนเก็บเล่น
กระเป๋า
เออ แม่งรอรวบกูชัวร์ ไปไหนเราไม่รู้ อยู่ข้างล่าง
เล่นเล่นตามมันนะ
เรื่องทิ้งปืนไปกูบอกเลยกูไม่มีปืน
ไม่มีเหมือนกันครับวัยรุ่น
เฮ้ยขอปืนบอกนึงกูไม่มีปืน
ฮัลโหลไม่เล่นต่อเหรอ
ผมเพิ่งรู้นะครับว่า สิบ เอ็ม ใหม่มันตอนนี้มันถึงเท่า สิบ เอ็ม เก่านะครับ ผมไม่รู้ว่าเออ
มีปืนยัง
ถ้ามันปรับอะ สิบ เอ็ม ใหม่น่าจะยังไม่ปรับนะครับ
โอ้สามเอ็มนี่กูยาวห้า
ดูดิเขา
ไม่เล่นต่อเหรอวะ
เอง
เยส กูจุกไปจุกไงอ่ะไอ้เหี้ยเขาไม่เล่นล็อก
ไปวันวัน ก็วันอ๋อก็วัน กูคุยหรอก
เนี่ยเพื่อนเราก็มีแต่อะไรเนี่ย ห้าเอ็ม
ที่พวกกูไฮโดตัวเดียวเอง
จอกจอกอ่ะเนี่ย สาม เอ็ม นะครับ
แกห้าเอ็มกับสามเอ็มอ่ะแม่ลุมลุมพ่อมึงตาย
อุ้ยใจเย็นเพื่อน
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นใจเย็น
จะตาย
ใจเย็นใจเย็นอย่าไปด่าเขา
เฮ้ยแค่ลงดีกว่าเล่น ยินนอกเช็คก็ไม่มีประโยชน์
ไอ้เหี้ยมีแต่พวกหมาหมู่
เฮ้ย
เหี้ยตีเราหมาหมู่ทั้งนั้น
เหี้ยโดนด่าเหรอวะ อ๋อเพื่อนเราด่า คนเริ่มไปหมดแล้ว มันไม่เล่นเลยอ่ะ ทำไมมันถึงไม่เล่นวะ ไอ้นั่นก็เหมือนไอ้นั่นเซ็ตไม่มีนะครับ มันเลยไม่เล่น มาเร็วมาเร็ว หรือว่ายังไม่เลิกเรียนกันวะ มันก็เลิกกันแล้วนะเรียนนะ เดี๋ยวกูไปจัดการมัน รอแป๊บรอแป๊บ รอแป๊บ นี่ไงตายไป
ตายตายกูยิงแตกกูยิงแตก
สวยเพื่อนเก็บเลย
บ้ากูแตก
กูยิงแตกไอ้สัตว์
บ้ากูยิงได้
ไอ้หน้า
อย่าแย่งกันสิ
เอ้ยมึงเล่นไปเนี่ย
ตุ๊ดแล้ว
โอ้ย
เออ เฮ้ย
เสียเวลา
อะไรลูกตุ๊ดเหรอโอ้ลูกตุ๊ดไอ้เหี้ยเออ
ใจเย็นเพื่อน
เอ้ยนี่ไงมึงเรียกเพื่อนมาแล้วเอาไปแค่ดีกว่า
โอ้ยยี่มันขโมยแม้กระทั่งแม็กแม็กยากู
เพื่อนคนในเซิร์ฟคนในเซิร์ฟหายตัวนึงหายตัวนึง
หายตัวหนึ่ง
ฮะ
เย็ด
หายตัวนึง
หาตัวนึง เลยก็ปล่อยให้มัน
หายตัวหนึ่งว่ะ ไอ้นี่มีการบอกตรงบอกสุด รู้หมด รู้หมด
อุ้ย เพื่อนเพื่อนสองสองตัว
ใช่ว่ามันไม่เล่นแล้วเหรอ
มากูดีกว่ามา
ผมไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจเลยจ้า
เออทุกเม็ดเลยสัตว์
เย็ด
มันไม่เล่นไคโดกูพูดเลย
อ่ะผมดิสไปดูนะครับว่าจะมีคนเล่นหรือเปล่า
กลัวจัด
ไป เฮ้ยไม่ต้องดิสแล้วแหละแม่งเล่นแล้วเนี่ย
ไว้น้องเข้ามาแล้วดูแล้ว
แบบเนี้ยกูจะแทงให้มิดเลย
ไคโด เขากดกดนี้เขาก็ไม่เล่นหรอกครับทุกคน
เล่นกันดีกว่าไอ้เหี้ยเล่นหน้าเต็มไม่มากูว่า ยิงเข้ายิงเข้ายิงกันนั่นแหละ
เนี่ยเขาเล่นหน้าโซนแล้วนะ ผมไม่รู้จะเล่นยังไงดีวะ โอ้
สิบเอ็มเกาะหน้าเซฟไอ้เหี้ย
เออก่อนหน้าเซฟ
กูเล่นสิบเอ็มใหม่ด้วยสัส
หนึ่งหนึ่งไหมครับพี่ พี่ครับหนึ่งหนึ่งไหมครับ
ขออนุญาตเล่นสิบ
มา อุ้ยอุ้ยอุ้ย มันมันแรงกันจังวะ
โอ้ผมเกือบตายนายเอ้ย
ใช่เหรอผมก็วัดเหมือนกัน
เอาใหม่เล่นใหม่ก็ได้เล่นใหม่ก็ได้
เออ กลัว เอ้าชุดเดียวตายเลยไฮโดแตก ทำไมมันเป่าจังวะ นี่นะครับผมกู้คืนมาแล้วนะ ตอนแรกมันแตก นี่นะเออสิบ เอ็ม ใหม่ก็ประมาณนี้นะครับนี่ผม เอาไปแตกเซตหนึ่งสรุปไอ้เหี้ยความถึกแม่งเท่ากันกับไคโด วิกฤตแต่มัน สิบ เอ็ม ใหม่นี่มันเอา เจ็ด เอ็ม ไปแลกนะครับ มันก็เลยเนี่ยตามขั้นเนี่ยนะฮะ เนี่ยมันก็เลยเกิดเป็นเซตอย่างนี้นะ มาต่อเลย แป๊บนึงพี่ เอาใหม่พี่เอาใหม่ ครับพี่ ทุกเม็ดเอ้ยซีเอ็มใหม่แตกเอ้ากูได้คืนไอ้เหี้ย กูได้คืน เฮ้ยขอขอปกหน่อยนะขอปก มันจะลงมาวะ นี่ขอปกหน่อยเฮ้บ อ่าซ้ายขวาซ้ายขวาหน่อย ไม่ได้จัดฉากนะครับไอ้เหี้ย พวกที่อยู่ safe zone นะครับปกคลิป สิบ เอ็ม ใหม่แตก แต่ที่จริงของตัวเองนี่วงการบันเทิงอะครับเนาะ มันก็ต้องมีรูปภาพเป็นธรรมดา มันจะมีใครมาเล่นอีกปะวะนี่ได้คืนแล้ว นี่ผมโชว์ สิบ เอ็ม ใหม่ให้ดูนะครับ ดู ลวดลายสองเกสโซ นี่นะครับมันเป็น เอ็ม เค นะ นี่ เอ็ม เค เซตอะไรอะพี่ นี่เหรอใช่ปะปืนเดียวกันปะ ตัวหัวอะไรครับ อันนี้ก็ เจ็ด เอ็ม ไอเขาเรียกว่าอะไรวะ โอเคพี่มา อันนี้เป็น เจ็ด เอ็ม ใหม่นะครับ ผมเล่นให้ดู ตั้งรูปไหมพี่ หน้าโซนผมไม่เล่นอะดิหน้าโซนเล่นไม่เป็นอะ เฮ้ยถึกจังวะ เจ็ด เอ็ม ใหม่ถึกจังวะ โอ้ยหน้าโซนนี้ผมเล่นไม่เป็นอ่ะ ตรงนี้ได้ไหมพี่ เมื่อกี้ผมเหี้ยปะวะไม่เหี้ยเนาะ ไปหนึ่งพี่ หูลากเม็ดอ่ะ เหี้ยมันจะกลัวปะวะ แบบไม่ว่าแล้วขอโทษทีอะไรเงี้ย ส่งตัวเองจ้า แตกจะได้ไม่แตก ท่านนึงขอรูปก่อน <laughs> รูป แชะอ่า ไปแล้วนะอาร์ต เอ้าแล้วกูถือยายิงมาฟัก แตก จะได้ไม่แตกอีกรอบหนึ่ง วันนี้ทุกคนฝากกดติดตามฝากกดไลค์นะครับว่าจะเป็นคลิปอะไรต่อไปนะใช่ มาให้ตัดอีกเซต อุ้ยเฮียทำไมมันมืดเร็วจังอ่ะ
เออมันแรง
เฮียเกือบปั๊มยาไม่ติด ไปนึงพี่พัชชักไว้ก่อน โปรไม่ติดอุ้ย มาเด้มาเด้ปืนไคโดแตกแน่อันนี้ไม่จัดฉากนะครับนี่ใครใน
เออ
safe zone นะ มาเด้ ขอทุกเม็ดเหมือนกันน่ะ ขอทุกเม็ดเหมือนกันน่ะไม่ได้จัดฉากด้วยไอ้เหี้ย ประมาณนี้ทุกคน ไปลากันอีกรอบลาจริงๆแล้วลากัน